นี่ลูกแกเหรอไอ้เสริฐหน้าตาไร้ราศีเหมือนกันไม่มีผิด
มันก็คงเลี้ยงแกด้วยปลากระป๋องละมั้ง
ออย
มันก็มีเชื้ออนาถาของแกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คงจะเป็นความใฝ่ต่ำของแม่มัน
คุณป้า พวกป้ายุคปูนนี้ คิดกันไม่ได้หรอคะ ว่าไม่ควรก้าวร้าวกับบุพการีของใคร
ปากดีแบบนี้ล้างปากซะหน่อยเถอะ
อย่า
Lovely Family TV
คุณพ่อคะ ทำไมเราต้องมาทำเองด้วยล่ะคะ
วันนี้ป้านวลเขาลา เราว่าง เราก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์สิลูก
ค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีลูก รู้จักเขาเหรอลูกน้องดาว
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าว
พี่เขาน่าจะมาเสนองานค่ะ
อ๋อ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปชั้นห้า
กดแล้วค่ะ
ตรงมุมอะถูให้สะอาดสิลูก
ค่ะ คุณพ่อ
ไอ้เสริฐโอ้ยไอ้เสริฐ
พี่จุ๋ม ออย
พี่เสริฐ ไปเรียกมันพี่ทำไมออกไปเร็ว เปิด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 
เปิดสิ
เออ ทำไมเหรอคะ เอกสารที่หนูเอามาไม่ครบเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ครบ แต่โครงการของเราบริษัทที่มาเสนองาน ต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาท แต่บริษัทคุณแค่2 ล้านบาท
อ้าว ในประกาศแจ้งว่าทุนจดทะเบียน2 ล้านบาทขึ้นไปไม่ใช่เหรอคะ
ทุนจดทะเบียน2 ล้านบาท มันเป็นงานสร้างกำแพงรอบไซต์ครับ ตอนนี้เรามีผู้รับเหมาแล้ว
แล้วหนูต้องทำยังไงถึงจะได้งานไซต์นี้คะ
ต้องหาทุนมาค้ำ10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้าน
เสียดายถ้าลิฟต์มันไม่ปิดซะก่อนไอ้เสิร์ชมันได้เจอดีแน่
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะพี่จุ๋มรอให้เราได้งานแล้วเราเข้าไปจัดการมัน
ว่าแต่เธอไม่ได้อะไรอาวรณ์มันแล้วแน่นะออย
พี่จุ๋มหนูเลิกกับมันมาเกือบ20 ปีแล้วนะแค่เห็นหน้ามันหนูก็ขยะแขยงแล้ว
ดีมากน้องพี่ เข้าไปเสนองานได้แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ พอดีบริษัทคุณออมทุนจดทะเบียนไม่พอ ต้องหาหลักทรัพย์มาวางเพิ่มครับ
อะไรกัน ไม่มีทุนละกล้ามาเสนองานเนี่ยนะ ทำไมชอบทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา
เดี๋ยวทุกคนรอบริเวณนี้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว ค่อยเสนองานทีเดียวพร้อมกัน2บริษัท ผมขอตัวก่อนนะครับ
อารมณ์เสีย
ออย
ค่ะพี่จุ๋ม
พี่ว่าระหว่างรอเราไปหาอะไรระบายอารมณ์กันดีกว่าน้องรัก
ฮะ ระบายอารมณ์อะไรอะพี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ช
คุณพ่อคะ เขาเป็นใครเหรอคะ ทำไมถึงเรียกคุณพ่อแบบนั้น
เขาเป็นแฟนเก่าพ่อลูก เราเลิกกันนานแล้ว ก่อนที่พ่อจะเจอแม่ของหนู
ดูเหมือนเขาไม่ค่อยชอบคุณพ่อเลยนะคะ
ใช่ลูก ตอนนั้นพ่อจน เป็นแค่คนงานก่อสร้าง พวกเขามองว่าพ่อทำให้ครอบครัวเขาตกต่ำ เสื่อมเสียเกียรติ สุดท้ายเราก็เลิกกันลูก
ค่ะ คุณพ่อ
ว่าไงเสิร์ชไม่ได้เจอกันนานแก่ขึ้นเยอะเลยนะ
อุ๊ยพี่จุ๋มมันไม่ได้แก่ขึ้นอย่างเดียวนะแต่กระจอกขึ้นเยอะด้วย
พี่จุ๋ม ออย เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ อย่าจองเวรกันเลย
ใครไปจองเวรแก ก็แกมันกระจอกจริงๆนี่
คุณป้าคะ ว่าคุณพ่อหนูกระจอก คุณพ่อหนูกระจอกตรงไหนคะ
นี่ลูกแกเหรอไอ้เสิร์ชหน้าตาไร้ราศีเหมือนกันไม่มีผิด
พ่อแกมันกระจอกทุกตรงแหละตอนมันคบกับฉันพิซซ่ากล่องหนึ่งมันยังไม่มีปัญญาซื้อเลย ฉันว่ามันก็คงเลี้ยงแกด้วยปลากระป๋องละมั้ง
ออย น้องดาวไม่รู้เรื่อง ขอร้องแหละออย อย่ามายุ่งกับครอบครัวพี่เลย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อลูกของแกมันก็มีเชื้ออนาถาของแกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คงจะเป็นความใฝ่ต่ำของแม่มัน
คุณป้า
ดาว
คุณป้าคะ หนูเป็นเด็ก หนูยังมีสมอง หนูยังคิดได้เลย ว่าไม่ควรก้าวร้าวกับบุพการีของใคร ขอโทษนะคะ พวกป้ายุคปูนนี้ คิดกันไม่ได้เหรอคะ
พี่จุ๋ม มันว่าเรา
นางเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแกกล้าว่าฉันเหรอ ออย
ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลา แต่มันเป็นกฎของบริษัทค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นความผิดหนูเองที่หาหลักทรัพย์มาค้ำประกันไม่ได้
เด็กปากดีแบบนี้ล้างปากซะหน่อยเถอะ ดูมันสิออย เปียกเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรกันอ่ะ ฉันถามว่าทำอะไร
ดิฉันกำลังขัดเกลา เด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนคนนี้อยู่ค่ะ
พวกคุณรู้ได้ไงว่าพ่อแม่เขาไม่สั่งสอน เพราะฉันสั่งสอนเขาอยู่ทุกวัน
หมายความว่ายังไงคะ
เด็กคนนี้คือ เด็กคนนี้เขาคือ ลูกสาวของฉัน
ลูกสาวคุณลูกหมู พี่จุ๋ม แล้วไอ้เฉินล่ะ
พี่เสิร์ชเขาคือสามีของฉัน เจ้าของบริษัทนี้
ฮะเจ้าของบริษัท
น้องดาว
คะคุณแม่
พาคุณพ่อขึ้นไปข้างบนก่อนลูก
ค่ะ
คุณมะเดี่ยว เตรียมเอกสารเซ็นสัญญากับบริษัทคุณออมสิน
ได้ครับ
ฉันจะให้งานนี้กับบริษัทคุณออมสิน
ขอบคุณค่ะคุณลูกหมู ขอบคุณนะคะ
แล้วบริษัทดิฉันล่ะคะคุณลูกหมู
นั่นน่ะสิ บริษัทฉันทุนจดทะเบียนเยอะนะคะคุณลูกหมู
พวกคุณน่ะเหรอ กลับบ้านไป แล้วไม่ต้องมาเหยียบบริษัทฉันอีก
คุณลูกหมูคะให้โอกาสพวกเราด้วยนะคะพวกเราขอโทษนะคะ ไม่งั้นบริษัทพวกเราไปไม่รอดแน่เลยค่ะคุณลูกหมู ใช่ค่ะ ขอร้องนะคะช่วยเราด้วยค่ะ
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่า ได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย